ค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยนะคะ วันนี้เนาะสาวตุ๋ยก็มีแนวทางลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี และลาวสตาร์ วี ไอ พี มาฝากเช่นเคยนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้ใช้เป็นแนวทางนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้าทางช่องแค่เสนอนะคะ แนวทางตัวเลขเท่านั้นจ้า เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปผลนะคะ ซึ่งของเมื่อวานนี้เนาะสาวตุ๋ยก็ให้ได้แต่ลาว วี ไอ พี แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะ เพราะว่าลงหลังจากลาวสตาร์ออกไปแล้วเนาะเพื่อนๆจ๋าเมื่อวานไม่มีเวลาจริงๆค่ะเนาะทั้งทำงานด้วย นะคะ เดี๋ยวเรามา สรุปนะคะมาเช็คนะคะ มาเช็คยอดกันนะคะว่า ลาว วี ไอ พี นะคะ จะเข้าไหมเนาะเพื่อนๆจ๋ามาสรุปกันเนาะ ลาว วี ไอ พี นะคะ เลขที่ออก สองเก้าเก้า และ เจ็ดสอง นะคะ สองเก้าเก้า และ เจ็ดสอง นะคะ เลขกำลังเลขเด่นสองมานะคะ ส่วนเลขกำลังวันมีเก้านะคะ เก้าเข้าเนาะเพื่อนๆจ๋า ส่วนตัวเจาะนะคะ ได้แต่สองตัวนะคะเพื่อนๆจ๋า สองเก้า เนาะ สรุปอันนี้ก็หลุดไปนะคะเพื่อนๆจ๋า เจ็ดสอง นะคะ เจ็ดสอง สองเจ็ด อันนี้ก็หลุดไปนะคะ เข้าแต่เลขเด่นเนาะ เข้าแต่เลขเด่นนะคะ หลุดไปนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะ ส่วนลาวสตาร์ค่ะ ลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เลขศูนย์เข้านะคะ เด่นศูนย์เข้าค่ะ เลขกำลังวันศูนย์ เลขกำลังวันหนึ่ง และเลขกำลังวันห้าเข้านะคะ เข้าสามตัวจ้า ส่วนตัวเจาะนะคะ มีแต่สี่ศูนย์เพื่อนๆจ้าและหกศูนย์เนาะ ห้าศูนย์หลุดไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้แต่ตัวเด่นเนาะ ส่วนเจ็ดห้านะคะ เจ็ดห้า เลขกำลังวันเจ็ดเข้านะคะ ตัวเด่นไม่มาค่ะเพื่อนๆค่ะ เราตือก็ขอขอขอโทษขออภัยด้วยนะคะ คือวันนี้หลุดไปค่ะ เข้าแต่ตัวเด่นเนาะ ถ้าเป็นลาวสตาร์นะ ถ้าถ้าสาวตุ๋ยลงทันเนาะ ก็น่าจะเข้าแต่เด่นสี่นะคะ น่าจะเข้าแต่เด่นสี่เนาะเพื่อนจ้า รอบนี้แอดมินก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราตามต่อค่ะ รอบนี้ต้องมานะคะเพื่อนๆค่ะ รอบนี้ต้องมานะคะ เน้นที่เด่นนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆจ๋าเนาะ อ่าตัวนะคะ ตัวเด่นเนาะ เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงเนาะเพื่อนๆจ๋า ตัวเด่นนะคะ เอาเลขกำลังวันก่อนเพื่อนๆจ๋า เอาเลขกำลังวันเนาะ มีศูนย์นะคะ มีหนึ่งค่ะ มีห้า มีสามและมีหกนะคะ ผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เอาตัวเด่นนะคะ มีเด่นหนึ่ง เด่นสอง เด่นหกนะคะ และเด่นแปดเนาะ อันนี้มีตั้งสามรอบเนาะเพื่อนๆจ๋าก็พิจารณาพิจารณาเอานะคะ ชุดเด่นเนาะ เพราะว่าสาวตุ๋ยไม่มีเวลาแบ่งเนาะคะไม่มีเวลาแบ่งรอบให้เนาะค่ะ ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ ส่วนตัวเด่นนะคะ ชุดเด่นนะ มีห้าหกนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ ห้าเจ็ด หกเจ็ดนะคะ หนึ่งสอง หนึ่งสาม นะคะสามสอง แปดเก้านะคะแปดเก้า แปดศูนย์นะคะ ส่วนชุดกันเนาะชุดกันก็มีเก้าศูนย์ นะคะหกสองตัวเลขอาจมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ ห้าหนึ่ง เจ็ดสามนะคะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบตัวที่แอดมินเจาะให้เนาะเพื่อนๆก็สามารถใช้ตัวเด่นนะคะ รวมกับเลขกำลังวันได้นะคะ เหมือนกับตัวนี้เนาะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าแอดมินจะไม่เจาะหลายตัวเนาะก็เลยมีเลขกำลังวันให้แล้วก็ตัวเด่นนะคะดูเลขกำลังวันแล้วก็ตัวเด่นเข้าเนาะเพื่อนๆจ๋า อ่ะ รับไว้พิจารณานะคะถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านได้นะคะไม่ว่ากันเนาะ ส่วนตัวเน้นจ้า ห้าหกนะคะ หกเจ็ดเนาะ สามสองนะคะ แปดเก้า และแปดศูนย์จ้า ส่วนตัวกันเนาะตัวกันที่แอดมินชื่นชอบนะคะ มีห้าหนึ่งเนาะ มีห้าหนึ่งนะคะมีหกสองนะคะ เนาะรับไว้พิจารณานะคะใช้เป็นแนวทางนะเพื่อนๆจ๋า ก่อนจากการแอดมินก็ขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะคะโชคดีเนาะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเราเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ